เทกินเหล้าน้ำมาเทกินแล้วจุ
เอายับออกไปทางนั้นแหน่เด้อ
เพิ่นบ่เอาเรายับไปทั้งคลิปเขา
โอ้อย่าเอามาใส่ห่วงเขาเถอะ
เพิ่นนั่นนั่นเพิ่นอยากอายคน
เขาบ่ให้เอาลงปานใดเด้อ
แมทมันอยู่ใดล่ะยายไล่เขาให้ใส่
ไปหาเอาแม็กกันนะออนก่อนนั่นนั่นนั่น
โอ้ยอันนี้ก็จักว่าปอกไว้หยังดอกมันเละโพดมันแซ่บ
ไปตลาด
มันสูงหลายแล้วยาย
เออมันสุกหลายโพด
แล้วหนูไปเอาแม็กกันนะออนไปแม่ลูกแม่น้องออนจะพาไปแล้วนะ
ไม่รู้อยู่ไหนเลย
หมาเฮาบักน้อยๆน่ะ
เนี่ยกินนั่งกินกับ
เอาแม่แมทอยู่ใส่
แมทอยู่ไหนแมทหนูอะ
อีหลาสิไปไส
แม่อยู่ไหนลูก
โม จะไปไหนนะ
ยายล่ายังไง
จะพาไปตลาดแหน่วะติติละ พาไปตลาดแหน่วะติลูกครึ่งวะ
มันสิหลับนายานมันหลับ
รับแท้
ลาบมันละหั่นจังได๋ก็ลาบ
สิได้ของบ่นอกคันนอนหลับกว่าเนี่ย
รับแท้อ่อน
ตามื่นบ่ขึ้นมันเฮ็ดหยังสิบ่หลับ
มันเย็นถือร่มหลับ
หลอกมันไปก็ได้
ล่ะหันหน้ามานี่ดู
มันนอนหลับ
มันอยากไปหั่นล่ะ
มันอยากไป
ไปกันรับน้ำทาง
มันอยากไป
โอ้แต่มื้อนั้นที่ได้หน่อยเดียวหลับเด้
เอาแนวมัดใส่ให้เลยมันสั่นหลับหลับ
พาไปเนี่ย
พาไปเนี่ย
แล้วมันคืออะไร
ลูกเคิงเนาะพาไปแหน่
เฮ้ย
เกือบไม่ต้องใส่หรอกไปซื้อเอาใหม่คู่ละสามสิบเก้าบาทพอมันใหญ่
โอ้เกือบไปตั้งหลายคู่แปดที่แปดคู่นี้
ฟาดไปหายายล่าพุ่นล่ะฟาดไปหายายล่าพุ่น
อย่าฟาดมาหายายเด้อ
ฟาดไปพุ่นฟาดไปพุ่น
มันจะถือยายเด้
สิไปซื้อไม่หยัง
เกือบมันหลายก็ดอ
ก็ฟองน้ำมันมักใส่ฟองน้ำ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ห้องน้ำก็มีอัน
ถ้าเขาอยาก
ตาหวาน
อันใดก็
เขา
ตาหวาน
มี
อยากใส่ซื้อให้ลูกเขา
ตาส้มตาส้ม
มันหวานเกินจนสิรับแล้วนั่น
อ่ะเล่นกันเด้ากันเด้ากันไหนหนูจะไปเต้นสไลเดอร์ยังไงเต้นให้ดูก่อนจะจะไปเล่นเต้นยังไงสไลเดอร์
เด้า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  เด้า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 
จะไปเต้นสไลเดอร์ยังไง
เด้า
อะไรเด้อเขาเต้นทั้งใด
เขาเต้นยังไง
เฮ็ดบ่เป็น
อยู่ไสสไลเดอร์บ้านหัวของมันบ่
เด้าเด้า
เด้าไหม
เฮ็ดบ่เป็นดอกไอ้
อันนี้ใคร อันนั้น อันนั้นดิ
อย่ายอม
ยายยอง แม่
เออยายยอง
เกี่ยวก็เก่าเลยบัดนี้
ยายยอง
เกี่ยวก็เก่าเลยอย่ายอม
ยายยอง เออ เยอะ
เออมันไปจั่งซั้นหลับก็อย่ามันมีผู้จับอยู่
บัดไปซื้อของดิ
อุ้มเอาแล้ว ข่อยว่าจั่งใดสิอยู่ได้มันหลับแล้ว
โอ้ น้ำหนักบ่แม่นหน่อยเด้อ
เบ้าแมสเขาสิให้ไปตลาดอยู่ติอีหยัง
มีอยู่
ที่ตลาดนัดเขาฮอดบ่ให้เขาไอ้โดมยืนเฝ้า
เขาไปเข้าตัวเขาประกาศเลยยุ่นเมื่อบ้านนี่สามคน
ไอ้โดมยืนเฝ้าอยู่
สามคนนั่นบ่ใส่บ่ใส่แม็กเขาว่า
ห้ามเขามาเลย
บ่ใส่แม็กบอกว่าบ่อยากอายคนบอกเขาว่าบ่อยากอายหมู่บอก
เออเขาว่าไปจั่งซั้นแล้วจั่งเซา
เออ บ่อยากอายบอกเพิ่นเฮ็ดนั่นโอ้ได้กลับออกมาหาตัวเอ้าข่อยได้ถามว่าเอาเขาคือเห็นว่าซั่นเห็นตัวเขาติดกล้องวงจรปิดเนาะ
ผู้เขานั่งเบิ่งอยู่เขาก็เห็น
เออบ่อายหมู่บ่หมู่เขาใส่ทุกคนน่ะสามคนน่ะ ข่อยข่อยก็ถามไอ้เอาดำเราคือเห็น เห็นตัวเขาติดอันนั่นแม่ยายเขาเบิ่งน้ำกล้องว่าซั่น
มันก็บ่ใส่ยากเดะเข้าตลาดก็ใส่ออกออกมาจั่งเปิดออก
เอา
ป้องกันเอา
ลูกน้องยาล่ามา ขี่หยังมาหนามอเตอร์ไซค์ คือสิส่งคือส่งย่อง
ไปถามเอาเกิบมันว่าเขาบ่สอนเอาไปเปลี่ยนเด้อซั่น
เจ้าอย่าลืมเกิบเด้อเขาบอกเมื่อคืนเจ้าได้เจ้าไปเอาเกิบ
เขาอยู่อยู่หม้องแก่ใดมุมใดของเขา
ไอ้เราใส่เกิบไอ้พ่อไอ้พ่อเลยใส่เกิบเราไปตัว
สี่ห้าทุ่มบ่ค่อยฟักหน่อไม้บ่เคยได้นอนได้หลับ ฟักแล้วก็ใส่น้ำเกลือไว้
ว่าข่อยเห็นเบียกเราหลายซื้อก็เลยอยากเฮ็ดซอยเราซื่อ
ใส่น้ำเกลือไว้สองสามกะละมังพู้นน่ะบู๊ยบ่แม่นน้อย
ถ้าอยากกินมาขอเราตัว เวลาขอหน่อไม้ส้มเจ้าจะแกงแหน่เด้อ
หลายคักว่าซั้น บ่เคยเฮ็ดดำเดะบางคนเฮ็ดคือดำคือเปื่อย
บ่ข่อยเฮ็ดขนาดบ่เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ดำเด้
มันดำมันเปื่อยนั่นแหม
บ่เปื่อยก็บ่เปื่อยแล้วก็บ่ดำพร้อม
บ่แช่น้ำเกลือไว้มันก็บ่บ่ดำ
แล้วข่อยก็บ่ใส่เกลือพร้อม
เอ้า
เฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่ใส่เกลือ
มันก็เปื่อยตั่ว
เอาใส่ขวดเลยกรอกลงใส่ขวดเลย
ก็ต้องแช่น้ำเกลือตั่วน่ะ
เออ
เอาไปแช่น้ำข้าวม่าอีก
บ่แซ่น้ำประมาณก็บ่
ขาวสกมวก
ขาวคือเก่า
จั่งได้โดนนะ ยามได้ฟักก็มันเดะ
มันตัวอย่าว่าข่อยเฮ็ดมีดแล้วเข้า
มีดเข้าๆอื้อ
ก็ข่อยสิมัน
มีดเข้าๆฟักดีปานหยัง
เออถ้ามีดบ่เข้าก็จ้างข่อยบ่มัน
บ่ค่อยไปหาได้เป็นเป็นหาบเนาะไปคนละอันกับเอื้อยน่ะก็ตามื่นนั่นแหม
มีดแล้วเข้า เออ
เต็มตาหาบมาได้ซุมื้อ
เออ
จนเอื้อยจ่มว่ามึงเป็นหยังคือพากูไปคักแท้ สะออนเนาะมันหลายมีแต่แนวอยากได้
แม่ แต่กี้มันก่อไผ่อ้อมเรือนหมู่เจ้าอยู่เนาะ
ผีปลาหลอกกันเด้บ่ค่อยไป
บ่หลอกนี่บ่
เออผีปลาหลอก
ข้อยก็บ่ตายญ้อนผีปลาหลอกนั่นล่ะแต่กี้
หน่อไม้มันหลายสิตายญ้อนผีปลาหลอก
ยังตื่นมื้อเช้ามาข้อยก็มาหาไปต้มไว้ท่าลูกยายยวนเอ้ยลูกมายามมื้อแลง
ได้ทีละหาบก็ตามื่นแหมหน่อไม้แหม
อันหน่อน้อยๆหั่นแหม เอาต้มซะแล้วแช่น้ำไว้ลูกมาจากโรงเรียนเนาะแม่ก็แฮ่งอั่น ตำบักหุ่งให้ลูกกินก็บ่เป็นเนาะแต่เก่าเนาะ ลูกกินข้าวแล้วก็กินหน่อไม้ล่ะลูกยายยวนนั่นเบิ่งโทรทัศน์ ลูกข้อยว่ากินอันนี้ล่ะเป็นขนมแทนขนมเขาว่า บ่ลืมความเขาเว้าแต่กี้อยู่ดงนาดีอยู่ทางหลังบ้านป้าแหน
ขนมก็เฮ็ดกินเอาแต่ก่อนบ่อึดกินเดะยายตุ้ย
หาหน่อไม้ มันมีแนวพาเฮ็ดหลายยายยวน
เฒ่าแม่พาเฮ็ดเอา
อันสมมุติว่าอั่น น้ำเนี่ยยามหน้าบักม่วงนี่เนาะข้อยก็ซื้อข้าวบ้านตู้สมพงษ์เนาะ
อืม
ซื้อข้าวมันเป็นโลเนาะโลโลซื้อโลหนึ่งข้าวเหนียวน่ะไปนึ่ง
โลละห้าบาท
ห้าบาทถึงหกบาทนี่ล่ะข้อยก็ซื้อมาโลหนึ่งแล้วข้อยก็ซื้อบักม่วงมาไว้บัดนี้ข้อยมาซื้อ
อืม
อันหนึ่งหนึ่งแล้วก็มาส่ง
บักม่วงหยังคือสิได้ซื้อเอาแต่ก่อนน่ะบักม่วงหลายกะด้อ
ซื้อตัวบ่มีหยังเนาะ นึ่งข้าวแล้วก็มาส่งกับอันอันกะทิแม่
เออ
ให้ลูกกินกับบักม่วงน่ะแม่เฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงน่ะ
พอได้กินเป็นของหวานน่ะ
สั่งบักนัดจักกิโลนะ
แม่ยาย
<laughs> สั่งตัว
เอาซุ่มเขาพาไว้ก็มีเด่น
มีแต่ล่างเนี่ยอยู่ในถังแช่เย็นแม่ตา เขาติดไว้ราคาไว้อยู่
พู้นน่ะแม่ค้าบักนัด ข้อยก็ลืม
นะ
แม่ค้าบักนัดไปแก่ใดน้อแม่ค้าขายบักนัดก็ได้ แม่ค้าก็บ่เห็น
เออ
โลละยี่สิบบาท
นั่นแหละเจ้า นั่งฟาดไปอยู่
เขาก็มากันเฮาเนาะเขาก็บ่กิน
โลละยี่สิบบาท
กินก็ว่าเจ็บปาก
อืม
เอ้าบักนัดซุนี่บ่เก็บไหม
บ่เจ็บเด้
บ่
มันบ่กัดปากได้ยาย
บางคน บางคนก็เจ็บถึง
มื้อนั้นซื้อไปกินอยู่บ่เกะกาดดอก เพียงแต่มันปากจืดๆจักหน่อยแค่นั้นล่ะ
เอ้า ข่อยมานั่งอยู่นี่บ่บ่เห็นบักตีมันจะเกียร์ดิมื้อนี้บักปักแม่ บ่เห็นจักเกียร์
อ๋อ
แต่เก่ามันมาแล้วกาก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 
น่าน บ่มุม
ว่าว่าตัว
บ่มุมบ้านเลย
มาแล้ว
ของตาเงินก็บ่กิน ฟังหมอลำสอดแจ้งได้มื้ออื่นบ่นอนดอกมื้อแลงน่ะ
วันยามมันนอนพอดี วันยามมันนอนพอดี
บ๊ายบายจังซี่อ้วน ตะเว้นไปก่อนสิแต่อยากนอนเนาะ
อืม
เด็กน้อยนั่น อยากนอนแห้งหลาย
ไปหอดหน้าวัดไปหอดหน้าวัดรับหนูจะไปกับแม่ไหลคุยกับไปส่งมันมาสั่นไปส่ง
มาแล้วมันนอนหลับ บ่มันบ่อยู่ได้ยาย แอบไป เอ้ยบางคนมันเป็นอาคักดีเลย
มาเด้อผู้ใดสิซื้อบักนัดก็ได้พุ่นน่ะหลายเลยให้
ยายอ้วนเจ้ามาถ่ายมันในมันนอน
แม่ค้าก็ลักหนีแล้ว ไม่สมก็งามหลาย
ส่วนมาถ่ายอันอันอีน้องนั่นเนี่ย
ไม่สมงามโอ้ยหน่อไม้เนาะสะอ่อนแฮงมันหน่ออัวอัวบ่หน่อบักใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะหน่อบักใหญ่เด้
นอนมาไงขาวจุนพูนตัว คือง่วงสั่ง
อันคือจังเมียฝรั่งเขาไปอยู่เมืองนอกเขาไปหากิน
คือง่าสั่ง
เขาจักเฮ็ดจักผักเขากินเป็นเบิดซุแนว
เออ
สลบตัวค่ะพวกนี้พุ่นบ่นอนเบิดมื้อ
อืม
สลบตัวพุ่น
โลกแล้วคนนอน
จนค่ำจนมืดจังนอน
แต่บ่ขี่รถมันก็บ่หลา มันขี่รถ
จนมันบ่มึนตาแล้วแหม
บ่นอนนอน
มึงดูซื้อมาก็บ่กินน้ำหวานนั่นเสียเงินยี่สิบบาทนั่น
ได้ เวลาสิกินดอก สิแก้มเรารถเนี่ย
แต่ยายลายเก็บกากเขาเขายังมาถ่ายเอาเลย
ใครคนอะไร
เขาอันนั่นบ่ยาย
<laughs> เขา
เขาไล่มาเขาวาดจังได๋
ใคร
ก็ว่าโอ้เขาก็ว่าอั่นโอ้ยแต่กี้ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะสั่วพ่อแม่เราสิได้แต่ละเม็ด
บ่ยายยวนแล้วไทยอัน อืม
เก็บข้าวกากข้าวจั่งซี้ล่ะพ่อแม่เราก็ได้
อืม
สีมุ้ยบางอย่าง
บ่มีแล้วหญ้าอั่น
กากซื้อ
อันหนึ่งขึ้นมาเพิ่นก็รกออก เจ้าของทุกมื้อพากันหว่านซะซายอย่างเฮ็ดให้เพิ่นสิได้กินข้าว
เออก็ว่าอยู่เด้
ฟังแต่ว่า วานชุดมาแรกตายไปเลยบ่มีต้นเขา
นั่นล่ะ
เออ
แต่
หว่านให้
บัดนี้จะใส่วานเธอสองนี่มื้อนี่
หว่านข้าวถิ้มซื่อซื่อสมัยนี้
เออ
ตั้งแต่เขาปลูกเพิ่นก็ยังอั่น เก็บว่าซั้นเถาะเก็บเท่าพอเล็มว่าซั้น
เอาผู้ใดเบิ่งถุงมัน
หอบไปนั่น
โอ้มันเอาไปนำติ
บ่ <laughs> เบิ่งใส่เกิบ ยังบ่ทันค่ำดอกเหลียวเบิ่งทางเหลียวเบิ่งทางอยู่
เขาไปตลาดไปฮอดหน้าวัดหลักเขาขึ้นมาส่ง
โอ้
ยังถุงเดียวได้บอกนั่นอยู่ในหัน
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปไหมจะถือ
ปาดไว้ให้มาจอด
ตัดไว้ตัว
บอกยายมาไปยายของ
บ่
ของเขาสิมาส่งนั่นบ่
เออ
มื้ออื่น
เจ้าว่าเจ้าเจ้าว่าข่อยสั่งหยังอยากกันยุ่ง
เอ้าอยากกันยุ่งหยังคือสั่งอยากกันยุ่งเสียบปลั๊ก
อ้าวให้พรสั่งให้แหม่
แล้วก็ยุ่งเสียบปลั๊ก
เสียบ อ๋อเสียบปลั๊กโอ
อย่าเสียบแหม่
พวกข่อยนอ้นทั้งเฮียนพวกข่อยเสียบไว้ข้างล่างมันบ่ยังบ่มียุงเลยแต่ข่อยเสียบไว้ตลอดมื้อนี้ปิดอยู่ดอกมันนั่ง
อืม
บ่แม่นอั่น
อยู่หันเพิ่น
ยามมื้อแลงจั่งซี้เสียบไว้แหมเพราะพุ่มพูมันมียุงอะนะ
หาอัน
เสียบตลอดเลยบ้านยายน่ะถ้าถ้าเสียบใหม่ๆบัดนี้ค่อยเว้นมันบ่เปียงปานใดได้ล่ะขวดหนึงก็ได้บักโกดแปด
หามุ้งอันนั้นไปใส่เอาก็จัง
บ่อั่นแต่ว่าในเรือนข่อยมันบ่ได้เข้าแล้วข่อยเพราะว่ามุ้งข่อยมันมุ้งลวดอ้อมเรือนเลย
อาทิตย์พุ่น โอ้ยบ่ได้บอกยายเพ็ญบอกไปเอกมาเอานี่ไป
อยู่ห้องก็บ่บ่มีบ่มียุงก็เอามุ้งอันนั้นไปใส่เอา
บ่ข้อยใส่มุ้งลวดหมดเลยเรือนหลังมุ้งใหญ่เลย
ข้างหลังบ้านน่ะ เปิดบ่ได้แล้วอยู่หั่น
บ่มีรูทางนอนนอนงานอนงางก็บ่มียุงมากัดแต่ว่าที่ไปเสียบนี่ยามเรานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะยามข้างนอกนั่นยามค่ำจั่งซี้
เอาไก่คุณแน่บ่แม่
อืม
แม่น
เอาแล้วคือบ่เอิ้นมันล่ะ
แกงเส้นอยู่หม้อน่ะกินได้ละพ่อน
การ
ย่านตาก็คือ
ไอ้นางเอาอันหนึงบอกบ่ได้เอิ้นแล้วอั่นคุณเน่บ่อยู่
มันจะมีแต่ละเอล่าล่ะเล่มกินอยู่ผู้เดียวใส่หลายโพดลูกชิ้นก็ได้
นี่เด้ นี่เด้ตอนหนึ่งท่อน
ถ้าบ่มักไปแม่มัน
ไอ้ไล่อั่นซื้อตัวทั้งสองตัว
ไอ้เน่บ่แล้วมา
บ่